โอ้หนาวลงหน้าลงหลังเลยเบาหวาน
ค่ะ ค่ะปู่
เอาประ
ค่ะปู่
จำวันจันทร์
ค่ะปู่ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรนะ พรพารวยสุพารวยพรชาแนลเนี่ย
ค่ะปู่
จำที่ได้จำที่บุพร
ถึกอยู่ปู่ถึกอยู่ <laughs> พรชาแนลถึกแล้วปู่ค่ะ
จะฟังเรื่องกัน
33ค่ะปู่ สามช่อง
เรื่องพรเรื่อง เรื่องว่านี่กูคิดว่า แต่ว่าที่อาจจะเขาเพราะ ว่ามันนั่น สูตร สูตรเรื่องการพูดกัน เน้น15วิ่งไหมสองตัวเขาสองตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะวิ่ง1กับ5เนาะปู่เนาะ
โอ้มันก็เขาสองตัวมันก็เขาหาตัวนึงเนี่ยเขาทั้งล่างทั้งบนได้วิ่งหา
ค่ะ
วิ่งกับเขาเดี๋ยวบัดมือสุดท้ายกูบ่ได้ตอดไปหา ฝันนี่ฝันว่าญาเทเอ็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ยกมือขึ้นหานิ้วนี่เห็นบ่นี่ว่าตีหัวเป๊ะๆนี่หัวนี่
ค่ะ
หัวนึงก็ เน้นแต่15 15แล้วมันบ่ได้05ไหม
ค่ะ
โอ้เสียดายว่าบ่ได้บ่มัก05นะก็เลยมักแต่15
ค่ะมักตัวใดคือใส่แต่ตัวนั้นเนาะค่ะปู่
โทรมา คนมาเจ้าหลายแม่ FC โทรมาเจ้าหลายลงตัวเอาแค่หางเดียวแต่ว่าเอาหางเดียว15 15 15แต้มเดียว
ค่ะแต้มเดียวปู่สุยสุยสุยแต้มเดียวว่าเป็นหยังค่ะ
เจ้างวดนี้อันนั้น
ค่ะ
เลข วิ่งประจำวัน วันจันทร์
ค่ะ
เขียนเอาได้ครับ
ค่ะ
937
937ติปู่
แม่วิ่งบนล่าง9เดียว เดียวได้บัตรก็รับตัว
ค่ะเดียว
งวดของตัวเราตัวเดียวเลย
ค่ะเอาตัวเดียวเล่นบ่ปู่
เอาตัวเดียวเลยคันแอปที่เดียวอีกตัวนึงก็คือ3มันละ
วิ่งบนล่าง ค่ะแสดงว่าวิ่
เดี๋ยวตัวเดียว
งบน
เอาตัวเดียวเลย9 9 9 ตัวเดียว
ค่ะ 9ตัวเดียว
วิ่ง9ตัวเดียว
ค่ะ
ตอนนี้จับคู่วันจับคู่
ค่ะ
เอา
ค่ะปู่
จับคู่5หลักร้อยเด้อหลักร้อยได้ดิ
ค่ะหลักร้อยค่ะ
5 69
569
569
ค่ะ
นั่นแหละ69
ค่ะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเท่านี้เนี่ย
ค่ะ
ว่าไรตัวแอปที่มันเสียเงินหลายแต่ว่ามัน หลายตัวหลายมันเสียเงินหลายคนบอกมันโทรมาบอกเยอะหลวงปู่อย่าให้หลายเด้อว่าซั่น
เออ ค่ะเห็นว่าเอา สูตรอันคนงบหน่อยเนาะปู่เนาะค่ะ
คนหุ่นคือคนว่า
คนงบหน่อยก็ได้ลงทุนได้จังซี่นะงบน้อยก็รวยได้จังซี่นะปู่
บัดนี้สองตัว
ค่ะ
569เนี่ยสามตัว
สามตัว569ค่ะปู่เขียนแล้วค่ะ
569บัดนี้สองตัวนี่เอา37
37
แล้วก็97
97
ตัวนี้ละเอาตัวนี้ละ
ค่ะ
บัดนี้ เลข ดับบัดนี้ดับหลักหน่วยบน
ดับหลักหน่วย
ว่ากันดับหกกับอยู่เด้ดับหก
ค่ะ
สี่ดับสี่เด้อดับสี่
ดับสี่ค่ะปู่
หลักหน่วยอย่างเดียวเด้
ค่ะ
บนล่างไม่เกี่ยวบนอย่างเดียว
ค่ะบนนี่ให้ว่าสี่นี่ดับสนิทมันบ่ปู่
ตั้งแต่นี้เป็นนี้บนี้แล้วเจ้ารัฐบาลเขาบ่ดับนี่จะเขาดับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
พวกเสี้ยนดับพวกเสี้ยนดับ ดับหลักหน่วยดีเสี้ยงเจ้าเองดับหลายคู่เนาะ
ค่ะ
ดับ หลักหน่วยเดียวนี่ เอาดับสี่เด้อสี่บนอย่างเดียวเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้ เลข สูตร600,000
สูตร600,000ค่ะปู่
สูตร600,000ได้ ได้จ้ะ738
738
นี่ละ738นี่ก็มันเป็นสูตรไผสูตรมันเนาะก็เลยมันเลยมันกี่ ได้เม็ดเดียวนี่ละสูตร ตัวเนี้ย
ค่ะ
บานี้เลขที่มาด้วยกันกับ8 8 2 2
เลขที่มาด้วยกันเนาะค่ะปู่
เลขที่มาด้วยกันมันใกล้เขาสามตัวได้905ตัวนั้นโอ้ยเต็มเลยมึง
ค่ะ
นี่ละ เลขที่มาด้วยกัน อันนี้เลขอะไรเนี่ยบ้างเนี่ย เลขตาราง
ค่ะ
สูตรตารางเนี่ย
ค่ะ
สูตรตาราง เขียนเลยเขียนตารางไว้6 ช่อง
ค่ะ
ทั้งช่องนะ
ค่ะปู่
มี508ข้างเทิง
508
บานในข้างล่างนี่796
796ค่ะ
อันนี้แอปที่นี่ที่จับเอา57 09 68ที่ก็ได้จับลงมาไหม
ค่ะ
จับคู่สองตัวลงมาวันนี้ถ้าจับสามตัว
ค่ะ ค่ะ
ปูอารัตตีให้เลยนะงวดนี้ว่าสอง
การันตีเลยเนาะปู่เนาะ
เก้า อันนี้เจ็ดเด้อ
อืม
เจ็ดมันเคย807มาเลยนี่
ค่ะ
สามตัวนี่796บ่เนี่ย
796
ส้นกันกับ
สามโตเนาะปู่เนาะ
มันเนี่ยส้นกันมาส้นกันกับประจำวันนี้
ค่ะ
ร้อยคือว่าเตะเลยล่ะมันกับมาส้นกันตะเกา
796เลขสามตัว อืม อืม
เอาเลย
จ้ะ
FC ของพรพารวย
ค่ะ
796กับอิหยังเกาะ
ขอให้รวยเหมือนกับชื่อเลยแหละ
ค่ะ
งวด
796กับหยัง
เอาลอตเตอรี่เด้อ
สาธุ
FC
ค่ะ
งวดนี้ว่าขึ้นเขาคักเขาเนี่ยอยู่เพราะว่า มันส้นกันไหมมันส้นกัน
796กับหยัง
ก็จากบ้านตั้งสูตรล็อกหกตัว
ค่ะ796กับหยังแน่ก็ค่ะปู่
ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ คู่เดียวเลยบ่เม็ดเดียว
มันกับนี่มันไม่มันอันเม็ดเทิงกับ508ไหม
บ่อันจับคู่สามตัวไหม
ฮะ จับคู่สามโตไหมปู่
แล้วอากาศนี่76 796ไหม
ค่ะ796ได้แล้วค่ะปู่
แต่ตอนนั้นแล้วกันไม่ออกเจียวเทิงญาโยมเจียวเทิงกับ508เทิงไหม
ค่ะ508นะคะเนาะกับ508ค่ะ
นั่นละเป็นอยู่เทิงตัวส่วนมากมัน บ่ใครออกอยู่เทิงบานี้ก็เอาล่างเหมือนล่าง
ค่ะ
ล่างนี่เอาจักเสียไปเอา6 68
ล่าง68นะคะปู่
68เม็ดเดียว
ค่ะ
เม็ดเดียว
ค่ะ
เม็ดเดียวโคโล มีซ่องนี่เนี่ยโทรมาฟังกันนี่บ่มาได้ว่า เลขปูมันเขาสองตัวมันเขาแค่เลขวิ่งมานี่
เออ
กับ เขาจะ ล่องมันซื้อ15เนาะ
ค่ะ
ขันเราหลายๆตัวนี้ปูเขาอยู่ขันเราจะ10คู่นี่
ค่ะ เอาซ้ำนี่ละปู่ไปค้นงบหน่อยสิได้ลงทุนได้ค่ะหน่อย
เออ
ค่ะ
เจ้าว่า
ซ้ำนี่ก็ถือว่าเขาอยู่ดอกปู่
ปูส่วนมากปูอยากให้เม็ดเลยแล้วมันแตกแน่ยังดังสักคิดว่า
ค่ะ
แน่
เออ
เดียว
รับทรัพย์ก้อนโตแม่นบ่ปู่
แตก เออ
อืม
769 796นี่นะ
อืม แตกแน่รับทรัพย์เป็นบ่ปูความรับทรัพย์เลยเนาะปูเนาะ
เราจับรางวัลที่หนึ่งได้แล้ว
ค่ะ
รอเอาเงินได้แล้วเพราะว่ามันเคยเข้าตัวเลขปูนี่แต่มันหลุดเดี๋ยวมันก็เข้าต้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะงวด
งวดคนเพิ่นนี่
นี้สิบ่เข้าเต็มๆอยู่บ่เนาะปูเนาะ
สามตัวแตกแตกเนี่ย
สามตัวแตกแน่เนาะปูเนาะจากปู่สารคามสามตัวแตกแน่เนาะปู
ตอนนี้ตัวประจำปีว่าเอาที่
เอาเข้าหน่อยเอาสูตรประจำปี
ประจำ ของพ.ศ. 2566 64นั่นละที่ผ่านมานั่นละ
ค่ะกำลังได้หน้ากระดาษนึงแล้วปูเอาอีกหน้ากระดาษนึง
เอามันได้กระดาษทั้งหมดเอามันได้ของกระดาษ
<laughs> สองกระดาษเลย
หก สอง สามตัวสักสองตัวแต่ละว่าหลายตัวหรอก
ค่ะปู
เลขประจำปีบ่
เลขประจำปีเนาะปูเนาะ
มันออกปีกายเนี่ย
ค่ะ
มันเคยซ่อนเนี่ยมันเคยไปจังเงิน งวดว่าหันมันออกปีกายมัน
ค่ะ
อิหยัง
บาทนี้งวดปีนี้มันออก417อันเนี้ย
ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าประจำปีสูตรประจำปีเลย
ค่ะ
บาทนี้ก็มี261ข้างล่าง69ตอนนี้ละ
สอง ค่ะ261กับ69เนาะปูเนาะ ค่ะ
ตอนนี้ละ
ค่ะเอาผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะปู
ตอนนั้นแหละครับสะพานผู้ใดมากก็ เอาเป็นตัว รัฐบาล
ค่ะ
ของรัฐบาลเลย
รัฐบาลไทยแตกแน่เนาะปูเนาะ
รัฐบาลใจเสียเนี่ย
โอ้มั่นใจ
รอแล้วว่านี้ได้
ค่ะ
รอมันบานนอนฝันหวานเลยชื่อแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวผู้มันใจอยู่หางเดียว
ค่ะ
เบิ่งสูตรแล้วได้เนี่ย
ค่ะ
คือ796
ค่ะมั่นใจคักตัวนี้คือเน้นเลยเนาะปูเนาะเน้นหางเดียวเม็ดเดียว
เน่นกับ68นี่ละ
ค่ะ
เท่านี้ละมันใจ
ค่ะ
ประจำวันยังกับไล่เขาว่าคนๆนี่ละมองเดียวนี่ละ
ค่ะ ค่ะ
กันพุ่งงบหน่อยเอาแค่นี้แหละไม่ต้องอะไรหรอก
ค่ะปูสาธุสาธุค่ะมันนี่ก็สิขอพรกับปูได้บาดนี่
ป้อนก็ดี ต้องไปซื้อป้อนมาท่าแล้วยังค่อยสีขาว
<laughs> พรสามตัวเป๊ะๆปู
ป้อนสามตัวแบบ796 796นะ
ค่ะ ค่ะ
FC เด้อ FC ช่องของพรพารวยสุพารวยพรชาแนลเด้อบาดนี้
ค่ะ ค่ะ
FC ทั้งหลาย หัวที่มานี่ ผู้สุดท้ายผู้กับฝันได้อยู่ฝันได้วิ่งผู้กับเขาอยู่
ค่ะ
เน้นหาได้ว่าหั่นน่ะ
ค่ะ
เจ้างวดนี้นี่เน้นเก้า
ค่ะ
เจ้าว่าก็ FC ก็ให้ พิจารณาเบิ่งปู่กับมามัก7 9 6
ค่ะ
แล้วก็6 8นี่ละปู่มักเด้อแล้วก็ให้
ค่ะ
FC ทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ เฮ็ดกิจการหัวใจเฮ็ดหน้า ใส่เขาแซ่บฝนตก ฤดูฝนตก นี่ให้โชคสู้ให้ พวกนี้ละให้โชคสู้เลย
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อขึ้น พวกเราหันผ้าที่ว่าผ้าเราไหม
ค่ะเขาแต่เลขวิ่งเนาะปู่เนาะเขาแต่เลขวิ่ง
เอาจะได้ที่งวดนี้เอา เต็มเลยงวดนี้เอารางวัลที่หนึ่งงวดตอนนี้ก็
ค่ะ
ไอ้นี่อายุวันละสุขภระปฏิภาณสารสมบัติบัดนี้ก็ให้พรพระว่าไปใช้เดินทางไปใช้กัน ไปนอนทางขึ้นใช้กันให้พระคุ้มครอง
ค่ะสาธุค่ะปู่ค่ะสาธุสาธุค่ะ
ขอให้ที่ได้หลาย
ค่ะสาธ
ยิ้มหวานๆบอกหวานๆ
ุ ค่ะ
ยิ้มตื่นมากก็ยิ้ม นั่นละมองทีคนหักคนหอมก็คือว่าหวานว่ายิ้มว่ายังดีนี่ละ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะสาธุ
เอาจะเริ่มป้อนนะเอาตั้งไป
สา สาธุค่ะปู่สาธุ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดนะคะของปู่สารคามนะคะปล่อยเด็ดต่องวดนะคะ งวดนี้ปู่บอกว่ารอรับทรัพย์ก่อนโตได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นเน้นตัวที่วงกลมเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะบ่รู้ว่ามันสิ สะท้อนแสงบ่เนาะค่ะบางเทื่อแอดไปตามเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะค่ะมันสิสะท้อนแสงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะสำหรับเลขประจำวันเนาะค่ะประจำวันจันทร์เนาะค่ะมี9มี3มี7เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เลขวิ่งล่างบน9เม็ดเดียวแข็งๆเนาะค่ะแล้วก็เลขจับคู่ค่ะพี่น้องค่ะเลขจับคู่นี่ก็สิเป็น5 9 6 3 7 9 7ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแล้วก็เลขดับ4ดับหน่วยบนนะคะพี่น้องค่ะดับหน่วยบนนะคะพี่น้องค่ะหน่วยบนนี่ดับ4แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังไดก็ กองฉลากบ่มีดับค่ะพี่น้องค่ะกองฉลากไม่มีดับเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะวันนี้สูตร600,000นะคะพี่น้องค่ะสูตร600,000นะคะเคยเข้า3ตัวตรงๆเด้อค่ะสูตร600,000นี่738นะคะพี่น้องค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้โต เลขที่มาน้ำกันเนาะค่ะ8822นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็สูตรตารางนะคะสูตรตารางนะคะพี่น้องค่ะสูตรตารางนี่เคยมา3ตัวตรงคือกันเนาะค่ะพี่น้องปูเน้นนะคะ796นะคะพี่น้องเลขล่าง68นะคะอันนี้ปูว่าลงทุนแล้วรอรับรางวัลที่1ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะผู้ใดหาซื้อลอตเตอรี่ได้ก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เถื่อรางวัลที่1มันเป็นของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเลขประจำปีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ2 6 1 6 9นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะพี่น้องค่ะให้มีแต่คำว่า รวยรวยเฮงเฮงนะคะ ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ